เมนูง่ายๆสไตล์ครัวเตยหอม วันนี้ขอนำเสนอเมนูปูผัดผงกะหรี่เป็นเมนูของลูกค้ามาให้เราทำครับสำหรับสูตรนี้ลูกค้าไม่ชอบพริกเผาครับผมเลยใส่แค่น้ำมันน้ำพริกเผาเพื่อเพิ่มสีสันเท่านั้นพอครับอันดับแรกเราไปดูปูของลูกค้าก่อนครับทั้งหมดมีสี่ตัว พอได้มาเราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำไม่เล็กมากหรือใหญ่จนเกินไปหนึ่งตัวผมแบ่งให้ได้สี่ส่วนครับสำหรับขั้นตอนการเตรียมค่อนข้างใช้เวลานานนิดนึงครับ
อันนั้นไปไป
ของแม่เปล่า
ของลุงนั่นแหละแต่มันเป็นในเป็นเลขไอ้ไมเล็ไอ้
ไม่หกสามเหรอของใคร
นะแล้วก็อันนี้
ให้ใครจะเป็นตัวประกันของน้ำเป็นยา
อะไรไม่เหมือนกัน ผู้นอกหน้าให้นับเป็น แล้วก็เดี๋ยวแกต้องมีหลักฐาน
อันนี้เขาอันนี้เขา
อันนี้ผู้นอกหน้าเป็นอะไรที่เหลือเอาไปกลับไปแก้
ไม่มีโอกาสได้กินเลยไอ้ไม่มีโอกาสได้กินเลยไอ้ปู
อันนี้อะไรนี้ ยาย่าของไรตอน
ใช่ใช่จ้ะ
ตอนที่ทำใหม่ๆอะ
สวยเหรอ
เออ
เนี่ยเขาออกแบบเองเลยเอง
เนอะ
เลยไม่ได้อยู่เลย
เรียกมา
ขายของขายให้วันละสองร้อยกว่าบาท
เออนั่น เออดีแล้วดีแล้วโอ้โหดีดีดี
ให้ขายไป
เออ
ไลฟ์สดขายไปบอกแม่แม่ยังไม่มีใครดูเลยไลฟ์ไปเถอะไม่มีใครดู
เออเก่งเก่งเก่ง อยู่ปออะไรนะปอขึ้นปออะไร โอ้พอ พอไอ้นั่นตายแล้วมันเดือดร้อนดีอีกอะ ไอ้ ที่แฟนใหม่แม่แกอะ แกเรียกลุงลุงลุงติดเตียงอีก ดีแกมีประกันทำประกัน
หลังจากที่เราหั่นเรียบร้อยครับเราก็มาล้างกันสักสองรอบนะครับ
มีหมูก็โทรอยู่ตัง ฟังแล้วไม่เหรอ
หลังจากที่เราล้างปูเสร็จแล้วเราไปเตรียมผักของเราได้เลยครับผักที่เราจะใส่มีดังนี้ครับหนึ่งพริกชี้ฟ้าเขียวครับประมาณหนึ่งเม็ดครับสองพริกชี้ฟ้าแดงครับประมาณหนึ่งเม็ดเช่นเดียวกันครับและสามหอมใหญ่ครับประมาณหนึ่งหัวครับให้เพื่อนๆหั่นทุกอย่างไว้รอได้เลยนะครับและอย่าลืมหั่นขึ้นช่ายและต้นหอมท่อนไว้ด้วยนะครับและหลังจากที่เราหั่นผักเสร็จแล้วให้เพื่อนๆทุบกระเทียมไว้สักสามกลีบครับ หลังจากที่เราเตรียมผักเสร็จแล้วเราไปเตรียมไข่ไก่ของเราครับวันนี้ผมใช้ไข่ไก่สองฟองครับเบอร์หนึ่งครับแล้วก็เติมน้ำมันน้ำพริกเผาประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยนมสดประมาณห้าสิบกรัมครับเสร็จแล้วผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับแล้วเราก็พักไว้ก่อนครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปเปิดไฟตั้งกระทะครับเอาปูของเราลงไปทอดก่อนครับสักประมาณหนึ่งนาทีครับ
เขารวยแล้วเขาเลยออกไปแล้วจะเล่นน่ะ
หลังจากที่ปูของเราเหลืองแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนครับแล้วเราค่อยไปทำขั้นตอนต่อไปครับเปิดไฟตั้งกระทะใหม่ครับใส่น้ำมันลงไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะครับแล้วก็ใส่กระเทียมของเราลงไปผัดได้เลยครับ ผัดไปเรื่อยๆครับจนกว่ากระเทียมของเราจะมีกลิ่นหอมครับแล้วค่อยใส่ผักและปูของเราลงไปครับ หลังจากที่กระเทียมของเราหอมดีแล้วใส่ผักของเราลงไปผัดได้เลยครับขั้นตอนนี้ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีครับแล้วค่อยใส่ปูตามลงไปครับ หลังจากที่เราผัดมาได้ประมาณสามนาทีครับเรามาเริ่มปรุงกันได้เลยครับอันดับแรกซอสหอยนางรมประมาณสองช้อนโต๊ะครับอันดับที่สองน้ำตาลทรายประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ และตามด้วยผงกะหรี่ครับยี่ห้อใดก็ได้ครับประมาณสองช้อนโต๊ะครับบอกเพื่อนๆอีกรอบครับสูตรนี้ไม่ใส่น้ำพริกเผานะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบน้ำพริกเผาก็ใส่ได้ครับแล้วแต่เลยครับหลังจากที่เพื่อนๆปรุงทุกอย่างเสร็จแล้วชิมรสชาติให้เรียบร้อยครับแล้วก็ใส่ปูของเราลงไปเลยครับผัดทุกอย่างให้เข้ากันประมาณหนึ่งนาทีครับแล้วเราค่อยมาใส่ไข่ของเราครับ หลังจากที่เราผัดมาได้ประมาณสองนาทีครับใส่ผักขึ้นช่ายกับต้นหอมของเราลงไปได้เลยครับผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกสักรอบนึงครับก่อนที่จะใส่ไข่ของเราเป็นอันดับสุดท้ายครับสำหรับขั้นตอนการใส่ไข่ให้เพื่อนๆเทให้ทั่วกระทะนะครับแล้วไม่ต้องรีบคนครับปล่อยให้ไข่ของเราเซตตัวประมาณสักครึ่งนาทีครับ เพื่อนๆอย่าลืมใส่พริกไทยป่นเพื่อเพิ่มความหอมนะครับผ่านไปประมาณครึ่งนาทีครับไข่ของเราเซตตัวแล้วครับคนได้เลยครับ เรียบร้อยครับปูผัดผงกะหรี่ที่ครัวเตยหอมพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆหน้าตาน่าทานไหมครับ ครัวเตยหอมขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่แวะเข้ามาอุดหนุนครับแล้วก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมครับขอบคุณมากครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ